สวัสดีครับ อยู่กับผม cha Chao Doi นะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับ cha Chao Doi อีกครั้งหนึ่งเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็ดูอาจจะโมเมเลอะเทอะไปหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามื้อเช้าเนาะ เราเล่าตั้งแต่มื้อเช้าเลย มื้อเช้าผมก็ไปไล่ควายให้มันไปกินหญ้าที่ใหม่เนาะ ไปไล่มันขึ้นมา พอไล่มันขึ้นมาเสร็จ ผมก็แวะไปในไร่เนาะ แวะไปตัดหญ้าในไร่หมูเวียนสักพักหนึ่งเนาะ แล้วก็ผมก็กลับมาเนาะ กลับลงมาสักพักหนึ่งก็ มีคนบอกว่าควายคุณเนี่ยไปกินลงไปในนาเขาแล้ว ทีนี้แหละผมก็ต้องวิ่งไปกับแฟนเนาะ ไปเอาควายมา เอามันขึ้นมา ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วเนาะ พอขึ้นมาเสร็จผมก็เลยมาถ่ายวิดีโอต่อเนาะ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเนาะ มีดเนาะ มีดที่เขาซื้อมาในเมืองเนาะ ท่านผู้ชมอยากรู้ว่านอกจากซื้อมาจากในเมืองแล้ว กะเหรี่ยงเขาจะเอาไปทำอะไรต่อนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงในที่ตีดาดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เขาใช้ประกอบในการตีนะ ไปดูกัน ท่านผู้ชมนะ อนุก็จะใช้เป่าไฟเนาะ ที่กลัวมีจะเหรอ ครับพี่ กลัวมีจะเหรอ โค ท่านผู้ชมนะ อันนี้เขาเรียกโคเนาะ โคเนาะ ทำด้วยไม้ไผ่เนาะ ทำด้วยไม้ไผ่ แล้วก็อันนี้ก็ก่อไฟเนาะ ไฟนี่ ดักนี่ ดักทุกชนิดเลยนะ เขาจะมาทำที่นี่เลย ตอนแรกเขาก็ซื้อมาจากในเมืองเนาะ ซื้อมาก็ ต่อมาก็ดัดแปลงเองนะว่าเราจะได้แบบไหน ว่าเราจะได้ประเภทไหน เราก็จะมาทำที่นี่เลย อันนี้ก็เผา เริ่มจากนี่เราก็เอามาเผาก่อนเนาะ เผาจนกว่ามันจะแดงเนาะ ถ้าเผาให้มันแดงแล้ว เราก็จะตีง่าย ถ้าเราไม่เผา เราจะตีไม่ได้นะ เห็นไหม อันนี้เขาเผาเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้มันแดง มันแดงเสร็จเขาก็เอามาตี เห็นไหม ที่ตีนี่เขาเรียกขี้คุนะ ที่ตี เพื่อที่เราจะให้ได้มีดมันจะได้ลักษณะไหน เราก็จะมาตีแบบนี้เลย เห็นไหม เวลาในการตีแล้วแต่เรา ตีครับ ว่ามันจะ ได้รูปร่างไหนตามเวลานั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับไอ้โคนี่มันจะเป็น ตัวที่เป่าไฟนะเป่าไฟเพื่อที่จะให้ ไฟมันลุกแล้วก็ดัก ไอ้ดักมันก็จะ แดงนะถ้าแดงเราก็จะตีง่ายนะ
ท่านผู้ชมนะไอ้ขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องตีเนาะ ถ้าเราตีให้มันเป็นลูกเป็นโซเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำเนาะ ไอ้ในการแช่น้ำนั่นก็คือ ไอ้เขา ลุงเขาบอกว่ามัน ถ้าแช่กับน้ำมันจะโทนเนาะเป็นโทน ท่านผู้ชมครับเห็นหรือยังว่า กะเหรี่ยงเขาทำมีดยังไงเนาะ เขาก็ตีประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมไอ้วันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ